เวทีงานวัดไร่ขิงแทบแตกคิวแสดงวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งาน หนึ่งร้อยสาม ปีชาตการสมโภชพระบรมธาตุเจดีย์พระอุบาลีมหามงคล ที่วัดไร่ขิง พระอารามหลวงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม และเอาบรรยากาศเพลงสุดท้ายมาฝากนะครับ และมีพ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจน้องกันเยอะมากๆ เวทีแทบแตกครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่น้องต้นข้าวไปกราบไหว้องค์หลวงพ่อไร่ขิงภายในโบสถ์ก่อนจะขึ้นเวทีระหว่างทางจะไปขึ้นเวทีก็จะมีแฟนคลับรอถ่ายรูปด้วยครับ
ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจ
นี่ก็เป็นความน่ารักของน้องนะครับ เมื่อมี เอฟ ซี เรียกจะถ่ายรูปด้วยน้องก็หยุดรอถ่ายรูปกับ เอฟ ซี ก่อนแล้ว ค่อยเดินไปขึ้นเวที โดยจะมีครูนิวคอยดูแลและกำกับเวลาเพื่อจะให้ทันเวลาขึ้นเวที
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อถ่ายรูปกับ เอฟ ซี เสร็จน้องจึงเดินไปขึ้นเวทีเรามาดูบรรยากาศเพลงสุดท้ายของวิธีนี้มาฝากนะครับ
ยกโทรศัพท์ขึ้นมาหน่อยได้ไหมคะ เปิดแฟลชเป็นความทรงจำขอบรรยากาศเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำดีๆของชาวนครปฐมหน่อยจ้า วันที่โชคชะตาไม่อยู่เคียงข้างเรา วันที่มีแค่เราที่อยู่เคียงข้างกัน วันนั้นที่มีแต่จมล้มลุกคลุกคลานวันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝัน วันนั้น เราเหลือแต่คำว่าเราจริงๆช่วยร้องหน่อยอยู่ร่วมทุกข์มากกว่าสุข ท้อไม่เคยทิ้งกัน ยังปลอบใจกันทั้งทั้งที่ร้องไห้ยกโทรศัพท์ขึ้นมาร้องดังๆและสุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายเราไม่เป็นอะไร วันนี้รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป ขอบคุณค่ะ เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้า เราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ หนูจะจำวันนี้ วันที่พ่อแม่แฟนเพลงจังหวัดนครปฐม ให้กำลังใจหนู ร้องเพลงไปด้วยกันจ้า แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายเราไม่เป็นอะไร วันนี้ รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร ช่วยร้องหน่อยพร้อมกันดังๆจ้า เดิมด้วยซ้ำไป ช่วยกันอีกหนึ่งรอบนะ และสุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบสุดท้ายแล้วจ้า ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหน วันนี้ เรานั้นได้คำตอ
ปรบมือให้กับตัวเองดังๆสักครั้งครับ
บ วันนี้ ดาวสวยมาก
ถูกต้อง
ทะเลดาว
นี่ นะครับผม
พ่อแม่จ๋าถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยกันหน่อยได้ไหม ชูมือขึ้นหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ ตากล้องจ๋า โอ้ขอบคุณมากเลย เปิดไฟเปิดไฟด้านหน้าให้หนูหน่อยค่ะพี่ทีมงานจ๋าขอบคุณมากๆเลย
มีไหมมีไหม
มีไฟไหมจ๊ะ
ไม่มีเนาะอ่ะแค่นี้ก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่มีอ๋อไม่เป็นไรค่ะเริ่มเลยมา
ข้างหลังยกมือไว้นะครับผมจะได้เห็นกันนะ
มาค่ะพี่ปิง บีมก็ได้ค่ะบีมเปิดบีมก็ได้
บีมได้ไหม อ่า
หนึ่งสองสาม เสียงต้องดังกว่านี้มันไม่เข้ากล้องหนึ่งสองสาม โอ้โหน่ารักจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ โห พี่ปิงจ๋า
จ๋าลูก
วันนี้ขอขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะเจ้าอาวาสขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวนครปฐมทุกท่านเลยขอบคุณพ่อแม่แฟนเพลงทางบ้านที่ดูตลอดไลฟ์จบ
ครับ ครับ อ่า
และที่สำคัญ
จ้ะ ครับ
พี่ปิงและคาราบายจ้าเสียงปรบมือให้หน่อ
ครับผม
ย แล้วก็แดนเซอร์สวยๆแจ็คกี ด้วยจ้า และต้องขอขอบคุณบะหมี่แดนบะหมี่
แบนนะครับผม
แดนด้วย
นะครับผมขอบคุณสำหรับทุกท่านเดี๋ยวนะครับมีบะหมี่แบนต่อ
โอเคค่ะ
นะครับยันเที่ยงคืนท่านใดที่ไม่ได้ไปไหนก็เรียนเชิญได้
สำหรับคืนนี้เอกมิวสิคคอมกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ